สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ กิติมศักดิ์นะฮะ คือภาวะโลกร้อนเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องของคนทั่วไปนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในสภาวะอย่างเงี้ยคนไทยจะทำอย่างไรและมีเทคโนโลยีอย่างไรนะครับเป็นเรื่องน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับเราก็ใช้เวลาประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่าอาจจะเป็นชั่วโมงหนึ่งนะครับในการที่จะคุยวันนี้ เราได้รับเกียรติจากท่านนาวาเอก ดรสมัยใจอินนะครับซึ่ง เป็นผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้ มาเป็นเวลาช้านานนะครับชื่อนี้คงไม่ต้องไปอธิบายนะครับว่า ชื่อนี้ จะทำเรื่องอะไรแล้วก็ในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคืออาจารย์ดรสมัยฮะคือในปัจจุบันเนี่ยนะผมมาคิดดูเลยว่า คนพูดกันเยอะเลย โลกร้อนโลกร้อนเนี่ย นะครับ อาจารย์สมัยคิดว่า จะบอกยังไงกับประชาชนว่าโลกร้อนเนี่ยมันมันคืออะไร
จริงๆจริงๆมันมามันมาแล้วนะครับ
อืม
แล้วแล้วถ้าถ้าเราไม่ศึกษากันไม่เตรียมการกันเนี่ยมันก็คงจะ ลำบากในการที่จะปรับตัวมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
คือคือแต่ก่อนเนี่ยสักสี่ห้าปีก่อนเนี่ยยังเถียงกันอยู่
อืม
คือนักวิทยาศาสตร์กันทั่วโลกประชุมกันเนี่ยทุกคนก็ถกเถียงอ่ะเหมือนเหมือนนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายเหมือน
ครับ
เหมือนนักวางแผนของประเทศไทยทั้งหลายเนี่ยที่ชอบไปนั่งจินตนาการ
ในห้อง
แก้ไขปัญหาความยากจนในห้อง
อ่าคือในห้องแต่ไม่รู้
ในห้องแอร์ในห้องแอร์อย่างดีก็จะไม่รู้ว่าความจริงเป็นยังไง
ครับครับ
เหมือนกันนะฮะเวลาเวลาจะดูเรื่องภาวะโลกร้อนเนี่ยถ้าเกิดใช้จินตนาการอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันไม่รู้นะ
อืม
เราต้องไปตามดูแล้ววันนี้เนี่ยข้อมูลต่างๆในโลกเนี่ยที่เขามีนักวิทยาศาสตร์เพิ่มมีคนไทยเป็นผู้แทนอยู่คนหนึ่งนะครับในนั้นนะผมเป็นข่าวดีมากว่าอ๋อในคณะกรรมการที่เขาเรียกคณะกรรมการ
ครับ
ไอ พี ซี ซี เนี่ยนะครับ
ครับ
คณะ กรรมการระหว่างประเทศที่ตั้งโดยรัฐบาลขึ้นอยู่กับสหประชาชาตินะครับศึกษาว่าโลกร้อนมันมายังไงมันมีเหตุผลยังไง
ครับ
มีหลักฐานเพียงพอไหม
อืม
คำตอบมีหมดละ
ครับ
ขั้นตอนมันเป็นยังไง
ครับ
มันไปที่ไหนแล้ว
ครับ
นะครับจะวัดมันยังไงเนี่ยตอนนี้เขามีคำตอบหมดแล้ว
อืม
แล้วสิ่งที่จะต้องคิดกันต่อไปก็คือเรื่องเมื่อรู้อย่างนี้แล้วเราจะทำอะไรได้บ้าง
ครับ
นะครับ
เอาก่อนอื่นผมถามงี้ก่อนเลยเมื่อกี้เนี่ยคือคนก็พูดว่าโลกร้อนเนี่ยนะ มันจริงไหมเพราะเห็นบางวันมันก็ หนาว โลกโลกร้อนเอ๊ะมันก็หนาวนะในบางประเทศตอนนี้อย่างดรสมัยบอกว่าเห็นที่อังกฤษ
ครับ ครับ อังกฤษเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแมนยูแข่งเนี่ยครับก็ยังยัง
หนาว
หิมะตกหิมะตกแล้ว
เออหิมะตกซึ่งปกติไม่ตก
หิมะตก หน้านี้ไม่ตกแล้วล่ะครับ
และอธิบายได้อย่างไรว่านี่มันโลกร้อน
คือโดยภาพรวมเนี่ยมันมันขึ้นมาแค่หนึ่งสององศา
อื
เฉลี่ยนะครับ
ม
อุณหภูมิของโลกเฉลี่ยมันขึ้นมาแถวนั้นนะในระยะ
ครับ
สองถึงสามร้อย ปีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เวลาบอกว่าร้อนเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์อธิบายไว้เมื่อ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 ตอนที่แล้วนะครับว่า
ครับ
จริงๆมันไม่ใช่ร้อนโดยที่จนคนทนไม่ได้แต่มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศ
อืม
น้ำแข็งละลายมากขึ้นระดับน้ำทะเลสูงขึ้น
อืม
ที่ที่ลุ่มต่างๆน้ำจะท่วมเนี่ยมันเริ่มเกิดละ
ครับครับ
นะครับซึ่งซึ่งเราก็เห็นมาแล้วแต่แต่มันไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ
อ๋อ
ประเทศไทยเราเนี่ยเคยมีชายฝั่งทะเลถึงโน่นนะครับใกล้ๆนครสวรรค์ นะครับเราถึงได้มีเมืองหลวงอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาเห็นไหมครับ มันมันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นชายฝั่งเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วปัญหาหรือสิ่งที่ต้องคิดก็คือถ้ามันเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วเราจะปรับตัวยังไง
อืม ครับ
วันนี้สังคมไทยเราประเทศไทยเรารวยพอที่จะสร้างเขื่อนปิดปากแม่น้ำเจ้าพระยาหรือยังหรือมัวแต่กังวลโรงแรมชั้นหนึ่งทั้งหลายเดี๋ยวเขาวิวไม่สวย
อืม ครับ
วิวไม่สวยหรือจะเอาทะเลท่วมกรุงเทพ
ครับจะจะจะเอาจะอยู่หรือจะจะสวย
ก็ต้องคิดนะฮะ หรือหรืออาจจะมัวแต่เถียงกันเรื่องอื่นซะจนจนร่างรัฐธรรมนูญกันอยู่จนจนจน
เนี่ย ครับ
แก้กันอยู่เนี่ยนะจนไม่ต้องทำอะไรละเพราะคิดกันแต่เรื่องนั้นนะ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะสิบแปดสิบเก้าครั้งแล้วก็ยังไม่จบ
ครับ
แต่เรื่องใหญ่ๆเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องกับอนาคตบ้านเมืองอนาคตลูกหลาน
ครับ
ไม่คิด
ครับ
นะครับไปพูดเราไปพูดเรื่องภาวะโลกร้อนเนี่ยผมว่าคนไม่ค่อยอยากฟังอ่ะ
ครับ
มันฟังดูเหมือนไกลตัวแต่จริงๆปัญหามันมาแล้วนะครับวันนี้
ครับ
ปัญหาเรื่องการปรับตัวของคนปรับตัวของสิ่งมีชีวิตปรับตัวของพืชปรับตัวของสัตว์มันต้องเกิดขึ้น
ครับ
นะเราไม่พร้อมเลย
อืม
ไอ้การปรับตัวด้วยความไม่พร้อมมันเจ็บปวดนะครับ
อืม
แต่ใครที่ปรับตัวด้วยความพร้อมปรับไปจากตัวเองก่อนเนี่ยนะ แล้วเมื่อมีภาวะเกิดขึ้นมันมันมันเตรียมพร้อมอยู่แล้วเนี่ยมันก็มันก็ไม่ลำบากมากแต่ถ้าเกิดเป็นการปรับตัวภายใต้ภาวะคับขันทีนี้แหละครับ
มันยุ่ง
ไม่มีเวลาแล้วคิดเลยลุกลี้ลุกลนคิดไม่ออกด้วย
มันลุกลี้ลุกลน คิดไม่ทัน
นะครับแล้วก็ สะเพร่าตัดสินใจ
คือไม่ไม่มีเวลาตั้งสติว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับ
วันนี้ก็คือถ้าสมมติเราเราพร้อมจากภายในไปเลยจากตัวเราขึ้นไปเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะรอดได้
ครับ ครับ วันนี้ครับเป้าหมายของคนนักนักคิดกันทั่วโลกวันนี้ก็บอกว่าห้าสิบ ห้าสิบเขาบอกห้าสิบ
ครับ
ห้าสิบหมายความว่าจะลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ที่ปล่อยออกไปเนี่ยนะครับ
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมื่อเมื่อแปดปีที่แล้วของปีสองพันเนี่ยภายในปีสองพันห้าสิบ เขาบอกว่าห้าสิบ ห้าสิบ
คือคือตั้งเป้า
ตั้งเป้าจะในในสี่สิบสองปีข้างหน้าเนี่ย
ตั้งเป้า อืม
จะลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้เหลือครึ่งหนึ่งของที่เราเคยปล่อยไว้เมื่อ
อืม
แปดปีที่แล้ว
อืม
ถ้าอย่างนี้เนี่ย ปัญหาผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นคงจะน้อยลงหน่อยแต่ก็ยังหลีกเลี่ยงภาวะโลกร้อนไม่ได้นะครับ
อืม
แล้วทีนี้ถาม
อืม
ถามคิดกันต่อว่า เวลาจะต้องปรับตัวเนี่ยใครจะลำบากที่สุด
อืม
ประเทศร่ำรวยอย่างสิงคโปร์เนี่ยเขาไม่เป็นไรหรอกครับเขาก็ไปซื้อภูเขาที่ไหนก็ได้ย้ายคนไปคน สามสี่ ล้านคนสร้างเมืองใหม่ได้หรือหรือหรือไปซื้อดินจากประเทศอื่นไปถมให้มันสูงขึ้น
อืม
แต่ประเทศจนทั้งหลายเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ก็คือประเทศที่อยู่ชายฝั่งด้วยนะฮะ
อืม
ประเทศชายฝั่งอย่างอย่างที่เขายกกรณีศึกษาขึ้นมามากคือประเทศบังคลาเทศ
อืม
นะคนตั้งตั้งอีกหน่อยคนจะตั้งร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบล้านเนี่ย
จะต้องไม่รู้จะไม่รู้จะไปอยู่ไหน
สองศูนย์ห้าศูนย์เนี่ย เขาจะไปอยู่ไหน
คือเราเรียกอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์สมัยเราเรียกว่าเป็นประชากรปริ่มน้ำ <laughs> คือมันอยู่ระหว่างที่
<laughs> ครับ ครับ
เขาเรียกปากเหวอะปากเหวปากเหวปากเหว
เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำจะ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 อยู่หรือจะรอดก็ยังไม่รู้เลยนะครับครับครับไม่ใช่ไม้ใกล้ฝั่งนะ
จะอยู่จะรอดที่ปริ่มน้ำอืม ไม่ใช่ไม้ใกล้ฝั่ง
ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่กลุ่มที่เสี่ยงที่สุด
อืม อืม
แล้วเขายากจนขนาดนั้นเนี่ยถามว่าจะทำยังไงมันก็ต้องเดินด้วยเท้าใช่ไหมครับ
ครับ
ในที่สุดแล้วคนเหล่านั้นก็จะต้องอพยพ
อืม
โอ้แล้วจะอพยพไปไหนล่ะครับ
อืม
ต้องมาสุวรรณภูมิ
คนเป็นคนเป็นก็คนเป็นขนาดนี้เนี่ยจะไปเป็นระดับร้อยล้าน
สองร้อย
สองร้อยล้านเนี่ยจะไปไหน
สองร้อยล้าน อ้าวผมผมมีเรื่องกังวลมากกว่านั้นอีกผมมีแล้ว
ครับ
อินโดนีเซียอีกนะครับอินโดนีเซียเป็นประเทศเกาะฟิลิปปินส์เนี่ยสองพันห้าสิบฟิลิปปินส์เนี่ยมีคนหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน
อืม ครับ
อินโดนีเซียจะมีคน สี่ร้อยกว่าล้านเขาจะไปไหนฮะ
จะให้เขาไปไหน
เขาจะให้เขาไปไหน อาจจะต้องไปอยู่ออสเตรเลียแต่ออสเตรเลียก็เป็นทะเลทรายก็เยอะ
อืม เอาเรือเอาเรือกี่ลำขนไป
นะ แล้วฝรั่งเนี่ยตังเยอะ
อืม
ปืนใหญ่
อืม
นะครับ อาวุธมากเพราะฉะนั้นก็คงจะตั้งกำแพงเหมือนวันนี้นะครับในยุโรปเนี่ยเวลาเขาคิดถึงภาวะโลกร้อนเนี่ยเขาเห็นแก่ตัวนะ
อืม ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเขานั่งคิดต่อว่าโอ้ถ้าเกิดภาวะโลกร้อนแล้ว จะต้องมีคนจนคนผิวคนผิวสีทั้งหลายเนี่ยนะไปเคาะประตูบ้านเขาเยอะ
อืม
ก็ก็อีกหน่อยก็จะมีการอพยพกันขนาดใหญ่นี่คือสิ่งที่ฝรั่งกลัว
คือคือพูดง่ายว่าเมื่อถึงภาวะนั้นก็จะมีคนไปขอเขาอยู่
ถูกต้อง
<laughs> มีผู้ร่วมอาศัย
แล้วถามว่าถามว่าแถวนี้เนี่ย
อ่า
ที่ไหนมันน่าอยู่ที่สุดล่ะครับ
ครับ
มันก็ต้องสุวรรณภูมิอ่ะ
สุวรรณภูมิ
ซึ่งเขาก็เดินกันมาตั้งตั้งแต่สองสองพันสามพันปีที่แล้ว
อืม
นะแล้วโดยมนุษยธรรมโดยที่เราเป็นคนพุทธด้วย
ก็ก็ใครมาให้ให้อยู่อาศัยแล้วก็ให้
เราก็คงต้องมากันมากันวันนี้ก็มากันเราก็ไม่ว่ากันยกครับมากันอยู่แล้ว
วันนี้ก็มาอยู่แล้วนะ วันนี้ก็มาอยู่ประมาณสักสองล้านได้แล้วมั้ง
ครับ เกิน
<laughs> เกินนะฮะ
เกินสองล้านนั่นคือขึ้นทะเบียน
ที่ทะเบียน
ถ้าไม่ขึ้นทะเบียนก็มากกว่านั้นเนี่ยนะฮะก็ก็ต้องไปตามดูกันนะว่ายังไง
อืมอืม อืม
นะแล้วถามว่าเรามีความพร้อมหรือยัง
อืม
องค์กรของรัฐเราเนี่ยนะหน่วยงานของรัฐหน่วยงานทางวิทยาศาสตร์หน่วยงานทางทางกฎหมายหน่วยงานต่างๆเนี่ยวันนี้มีความพร้อมที่จะรับมือกับภาวะโลกร้อนหรือคลื่นฝูงมนุษย์ปริ่มน้ำทั้งหลายที่อาจารย์ว่าเนี่ย
อืม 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 อืม
หรือยังผมเชื่อว่าไม่
อ่า
นะครับ
เอาเป็นว่าถ้าถ้าวันนี้เนี่ยผู้ที่มีหน้าที่และเกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะ คิดได้กี่ปีล่วงหน้า อาจารย์สมัยว่าคิดเขาคิดได้กี่ปี
เขาเขาเขาอ๋อ
อาจจะเป็นวันเป็นวันใช่ไหม
เขาเขาเขามามองกัน
สิบปีถึงไหม
ไม่ถึงไม่ถึงปีเพราะงบประมาณปีวงละปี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 ละวงเอ่อวงวงวงหนึ่งก็ปีหนึ่ง
เพราะเมื่อกี้เมื่อกี้ อ๋อใช้ใช้งบประมาณปีอ่ะ เพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์สมัยบอกว่าอีกตั้งหลายสิบอีกสี่สิบสองปีข้างหน้า
สี่สิบสองปีเขาตั้งเป้ากันอย่างนั้น
คนที่คิดถึงขั้นนั้นมีไหมเมืองไทยมีไหม
ก็น่าจะมีอยู่นะแต่เขาไม่มาออกมาพูดนะ
น่ามีนะ
ก็ก็มีผมมีผมกับอาจารย์นะผมพูดเรื่องนี้กันอยู่
<laughs> ไม่ไม่ อ่า คือไม่มาพูดไม่
ก็
ไม่ไม่มีหน้าที่แต่มาพูดแต่คนที่เขามีหน้าที่เขาไม่พูด
อันนี้คือความสวยงามของความเป็นนักวิชาการนะ
อืม
พูดได้ด้วยโดยไม่ต้องไปรับผิดชอบมากเพราะว่า
อืมพูดไป
มีรู้มีความรู้ก็พูดไป
จะพูดไป
เผื่อว่าความรู้เหล่านั้นมันจะไปเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีไปตกอยู่ในที่ดีแล้วมันจะได้งอกงามเป็น
อืมอย่าง อย่างเช่นคนดูรายการนี้สักคนหนึ่งคิด
ครับออก
อ่าพอคิดปุ๊บก็กลายเป็นว่ามันก็เกิดประโยชน์
เราเราคิด เขาคิดอะไรออกแล้วไปช่วยกันทำแล้ววันนี้จริงๆแล้วเราก็ทำได้แล้วนะครับวันนี้ประเทศไทยเราก็เริ่มบางคนนะครับบางกลุ่มก็เริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะถ้าเกิดภาวะโลกร้อนมันจะต้องแก้ยังไง
อืม อืม อืม
บ้านเรือนเราจะออกแบบยังไง
ครับ
นะครับไม่ใช่ทุกคนเฮโลโลไปสร้างบ้านแล้วก็ติดแอร์กันหมด
ครับ
แล้วก็ปั๊มความร้อนออกไปทิ้งข้างนอกหมดเนี่ยนะฮะ
ครับเอาเอาความร้อนใส่คนอื่น
ก็ ความร้อนใส่คนอื่นไง
เอาความเย็นอยู่ในบ้านตัวเอง
คนจนก็คนจนก็ร้อนไปสิ
ครับ
คนตัวเองรวยพอที่จะจ่ายไฟ
อย่างอย่างรถสมัยตอนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยคนอยู่รถมันเย็นนะ แต่คนนอกรถเนี่ยมันร้อน
ใช่ คนอยู่คนนั่งรถเมล์ที่ไม่ติดแอร์ทั้งหลายร้อน
นะ คนนั่งรถเมล์เนี่ยร้อน นะเออ
โดนควันอีกนะครับ
แล้วทำยังไงอันนี้ทำ
ก็ก็มันต้องปรับตัวนะครับผมว่ามันการปรับตัวเนี่ยมันต้องปรับด้วยความรู้ด้วยนะครับ
อืม
แล้วถามว่า คนที่ต้องสร้างความรู้ให้กับสังคมไทยคือใคร
ครับ
ก็อาจารย์มหาลัยหนึ่งละ
อืม
คนไทยที่มีการศึกษาซี่พูดตรงๆที่เอาเงินภาษีราษฎรไปเรียนหนังสือทั้งหลายมาเนี่ย ต้องช่วยกัน